รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้จะสดสวยป้าปุ๋ยขอให้ช่วยกันมีข้าวของใช้คุ้มค่าไม่สิ้นเปลืองมีน่ารักต้นไม้ปลูกไว้ทั้งเต็มเมืองเพื่อเป็นร่มเงาให้เราได้พักพิงตำอย่างฉันการละแม่ประหยัดน้ำเป็นประจำไม่เปิดน้ำทิ้งขว้างไปให้เสียฟรี เลิกทิ้งนะเปลืองไฟเปิดไฟทิ้งอย่างนี้ไก่จังวันสักทีให้ช่วยกันมหัศจรรย์เจ็ดตัวโน้ตมาเถอะมาหาโดเรมีที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ทุกคืนวันรวมพลัง 4 Angies ไม่มียอมแพ้ ต่อให้ยากแค่ไหนเราจะต้องร่วมมือกันเพื่อให้โลกนี้ยังฝันใฝ่แองจี้จ้าจ้าดีดา
วันนี้เสนอตอนประกวดพรีเซนเตอร์โฆษณา
และแล้ววันเปิดเทอมของโรงเรียนประถมแองเจิลก็มาถึงจริงๆ ไม่ได้เป็นแค่ความฝันอีกต่อไป แต่เอ๊ะแล้วความจริงจะต่างจากความฝันหรือเปล่านะอยากรู้แล้วละสิ
สวัสดีทุกๆคน ปิดเทอมจะไปพักผ่อนที่ฝรั่งเศส ช็อกโกแลตอร่อยอร่อย ฉันก็เลยซื้อมาฝาก friend ๆทุกคนเลย เอ๊ะ เหตุการณ์มันดูคุ้นๆแฮะ
ช่วยหยุดรถก่อนนะคะ
ฉันข้ามได้เลยครับน้องไอติม แก๊งเอ็กซ์โปช่วยน้องไอติมข้ามถนน
เหมือนในฝันเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมี
คลื่นยักษ์นะสิ
เอ๊ะ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
คลื่นยักษ์เขาไม่มาตอนนี้สินะ
เฮ้ยโลกออกไปที งั้นพวกเรารีบเข้าเรียนกันเถอะ
ฮัลโหล test ฮัลโหลโทสขอต้อนรับเข้าสู่วันเปิดเทอม เป็นยังไงกันบ้าง ทุกคนสบายดีกันใช่ไหม
เป็นยังไงบ้างล่ะคะ
ใช่อยู่เลย
เฮ้ย นี่แน่ คือเมื่อกี้ครูถามว่าทุกคนสบายดีกันใช่ไหม
สบายดีค่ะ
ดีแล้ว แล้วเนื่องในวันเปิดเทอมนี้ ครูได้เชิญศิษย์เก่าคนพิเศษสุดๆ มาให้โอวาทแก่พวกเรา รับรองว่าไม่มีใครไม่รู้จักศิษย์เก่าคนนี้แน่แน่
โอ้ my god หรือว่าจะเป็นพี่หญิงแอน
ถูกต้องนะครับ
จริงเหรอ พี่หญิงแอนจะมาจริงๆเหรอเนี่ยมาทางนี้ค่ะพี่หญิงแอนค่ะ เฮ้ยอะไรของเขาเนี่ยพี่หญิงแอนยังไม่ทันโผล่มาเลย
ดูนั่นเซ บนโน้นไง
ไหนอะ
ช่วยกันเคลียร์บริเวณ
ไฮ สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน สบายดีกันทุกคนใช่ไหม ไหน ตัว300เป็นยังไงบ้าง ส่งเสียงหน่อย
หญิงแอนโรงเรียนจะไม่ใช่งานคอนเสิร์ต
อุ๊ย ขอโทษค่ะเผลอไปหน่อย โอ้โห น้องๆน่ารักทุกคนเลย น่ารักแบบเนี้ยต้องตั้งใจเรียนให้มากๆนะคะ อย่าเกียจคร้าน มีวินัย ซื่อสัตย์ขยันประหยัดอดทน แล้วน้องๆทุกคนก็จะประสบความสำเร็จเหมือนหญิงแอนเองนะคะ วันนี้นอกจากจะมาทักทายน้องๆทุกคนแล้ว หญิงแอนยังจะมาชวนทุกคนเข้าร่วมโครงการประกวด Kids Star Challenge Super Contest เพื่อเฟ้นหานักแสดงมาร่วมเล่นในสุดยอดภาพยนตร์โฆษณาแห่งปีด้วยนะคะ วันนี้หญิงแอนต้องไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายทุกคน สู้ๆนะคะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะน้องๆค่ะเดี๋ยวเซ็นให้ทุกคนเลยนะคะ
ประกวดการแสดงเหรอ
น่าสนใจจังเลย ก่อนอื่นให้นักเรียนที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการมารับบัตรคิวแล้วก็ใบสมัครนะจ๊ะ
แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีการคัดเลือกนักแสดงกันนะครับ
ถ้าวัดกันเรื่องการแสดงแล้วก็ไม่มีใครในโรงเรียนจะสู้แพริสคนนี้ได้หรอกอย่า <laughs> มีแต่หนุ่มรูปหล่ออย่างพวกเราสี่คนเท่านั้นถึงจะเหมาะสม
หนุ่มๆ X4 จ๊ะ คุณสมบัติของผู้เข้าประกวดต้องเป็นเด็กผู้หญิงเท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้โหหมดเสียน้ำไปอีกสิ
เอาละถ้าเข้าใจกันแล้วก็มารับใบสมัครได้เลยจ้าทุกๆคน
เด็กหญิงปูเป้
เอ้าว่าไงจ๊ะไก่จัง
ครูคะต้องถ่ายวิดีโอด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะเราจะถ่ายวิดีโอแล้วค่อยส่งเทปไปให้หญิงแอนดูอีกที
เอาแบบไม่มีกล้องถ่ายไม่ได้เหรอคะ
เอาไก่จังแพ้กล้องเหรอจ๊ะเนี่ย
ไม่แพ้หรอกค่ะแต่หนูรู้สึกกลัวๆยังไงไม่รู้สิคะ
เขาเรียกว่าประมาทจ้ะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรอก
การประกวดครั้งนี้จะมีกล้องวิดีโอถ่ายเอาไว้ให้พี่หญิงแอนดูด้วยไก่จะต้องเขินจนทำอะไรไม่ถูกแน่ๆ
งั้นจะทำยังไงดีล่ะ
เอางี้ไหมล่ะ กระเป๋าเก็บตกจัดให้ หน้ากากแมวจ๋อย ถ้าใส่หน้ากากอันเนี้ยนะพี่หญิงแอนก็จะไม่เห็นหน้าไก่จังก็ไม่จำเป็นต้องเขินแล้ว
อ๋อโอ้ยป้าปุ้ยวิธีแก้ปัญหาของป้าเนี่ยสุดยอดไปเลย แต่ว่าไก่จังจะแสดงอะไรอ่ะเนี่ยไก่จังจะแสดงมายากลนะ ฮะ โอ้โหเก่งจังเลย นี่ นี่ โอ้ ฮ่า ฮ่า เอ้า ทำไมไม่ออกออกไม่ออกไก่จังออกหรือเปล่าโอ้ยกะละแม ขอโทษนะกะละแมเห็นดาวเลย นี่แน่นี่แน่ โอ้เยี่ยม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 ไปเลยไก่จัง
พรุ่งนี้เธอต้องชนะแน่ๆเลย
ซื้อเขานะไก่จัง
เอาละต่อไปนี้จะเริ่มการทดสอบความสามารถทางการแสดงแล้วทุกๆคนต้องเงียบๆนะคนแรกเด็กหญิงปารีส
ค่ะ ค่ะเริ่มเลยนะคะ กำเงินขึ้นแล้วหมุนหมุนกำเงินขึ้นบอกไปมากำเงินขึ้นแล้วหมุนหมุนกำเงินขึ้นบอกไปมา
โอ้โหเงินเงินเงิน
นี่แสดงเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะ <laughs> การแสดงของหนูเป็นยังไงบ้างคะ
เออครูก็ว่าน่ารักดีนะจ๊ะ
ของมันแน่อยู่แล้วค่ะครู
มั่นใจด้วยโอ้เอาละคนต่อไป เอาเหรียญทองโอลิมปิก คนสุดท้ายเด็กหญิงไก่จัง
ค่ะ
เด็กอาจุย
จุย
ไก่จังสวมหน้ากากนะคะ ไม่งั้นไก่จังไม่มีความมั่นใจ
ไม่ได้หรอกจ้าไก่จัง ถ้าใส่หน้ากากหญิงแอนก็ไม่เห็นหน้าไก่จังนะสิ ถอดออกเถอะนะ
ใส่ไม่ได้จริงๆเหรอคะ
ไม่ได้จ้ะ มันเป็นกติกา
ค่ะ ก็ได้ค่ะ
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วบอกครูนะ
ค่ะ ต้องเขินแน่ๆเลยไก่จัง ไม่สิ ต้องไม่เขิน อุตส่าห์ซ้อมการแสดงมาขนาดนั้นแล้ว สู้เขาไก่จัง เธออยากเล่นโฆษณาของพี่หญิงแอนไม่ใช่เหรอ พิสูจน์ตัวเองสิ พิสูจน์ตัวเอง คุณครูคะ ไก่จังพร้อมแล้วค่ะ
โอเค งั้น 3 2 โอ้โห
ว้าว
โอ้โห สวยงาม โอ้ทำได้ยังไงเนี่ยไก่จัง สอนครูบ้างนะ
ด้วยจรรยาบรรณของนักมายากล ไก่จังบอกไม่ได้หรอกค่ะ
แหม
โอ้โห ไก่จังแสดงได้ดีจริง
พี่หญิงแอนจะต้องเลือกไก่จังแน่เลย อย่างเงี้ยเราต้องหาทางช่วยปารีสแล้วล่ะ
ๆ ว้ายครูแจ้ค่ะแย่แล้วแย่แล้วช่วยหนูด้วยค่ะช่วยหนู
เกิดอะไรขึ้นเหรอหนูกุ้ง
หลับซะเลย
เอ๊ะ ทำไมถึงมีแต่เด็กคนนี้คนเดียวล่ะคะ แล้วเด็กคนอื่นๆล่ะ
ก็อาจจะไม่กล้าสมัครก็ได้นะครับ เด็กส่วนใหญ่เขาคงจะขี้อายนะครับ
มีคนเดียว งั้นก็ส่งให้ผู้กำกับเลยก็แล้วกันนะคะ
น่าเสียดายเนาะที่พี่หญิงแอนไม่ได้เลือกไก่จังอะ
แต่แค่ได้แสดงความสามารถ ไก่จังก็ภูมิใจมากแล้วล่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ โฆษณาที่ฉันแสดงกำลังจะ on air เป็นครั้งแรกแล้วนะ ตื่นเต้นจังเลย รอแป๊บหนึ่งและพวกเธอจะได้เห็นฉันในแบบที่แตกต่างออกไป
อ๋อได้เวลาแล้วครับ
โอ้มาแล้วมาแล้ว นั่นไงขาฉันขาฉัน
คิดถึงอาหารสุนัข คิดถึงเพชร
โอ้
อ้าว จบแล้วเหรอ
โธ่อายเห็นแค่ขาเองเหรอเนี่ย โอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ เจ็บใจนะ
น้องๆ คะ การกล้าแสดงออกเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าน้องๆ มีความมั่นใจ ก็จะทำได้เหมือนไก่จัง แต่อย่ามุ่งที่จะเอาชนะ จนลืมนึกถึงความถูกต้องนะคะ พบกันใหม่ในตอนต่อไปจ้า